สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาร้าน ลวกเส้นนะครับ เมนูที่เป็น signature ของทางนี้ทางร้านเขานะครับ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงนะฮะผักบุ้งมีด้วยนะครับ มีผักบุ้งด้วยแล้วก็ มีเป็นน้ำตกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ในส่วนของเมนูอื่นนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมมาขอทานเป็น signature นะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงนะฮะ ใหญ่แล้วกันนะฮะ เส้นใหญ่หมดหมดไหม จะเป็นช่วงเช้าเดี๋ยวผมมาทำเป็น อี พี ต่อไปก็ได้ วันนี้เดี๋ยวผมทำเซิร์ฟๆไปก่อนเพราะว่า ไอ พี นี้เป็น ไอ พี นำร่องแล้วกันถือว่ามาลองชิมดูแล้วกัน เพื่อนๆนะครับก็ลวกเส้นนะฮะร้านนี้ก็ อ่าก๋วยเป็นเป็นจะเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ signature ของเขาเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงนะครับ มีผักบุ้งไหมฮะ
มีครับพี่แต่ว่าผักบุ้งนี้ใส่พวกน้ำตกมากกว่า
ผักบุ้งนี่คือใส่พวกน้ำตกใช่ไหมครับ
จะเป็นใส่พวกน้ำตกกันมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นเบสเบสธรรมดาปกติอยู่แล้วก็จะเป็นพวกถั่วงอกกับตำลึงใช่จะจะเป็นถั่วงอกกับตำลึง
อ๋อ อ๋อ ช่วงนี้ร้อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำตกก็ดีเลยเย็นดีนะ แต่ว่าทางเจ้าของร้านก็จะเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ๋อครับครับ ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือเมนูนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเขาจะเป็นเจ้าของร้านนะครับเป็นเจ้าของร้านนะท่านผู้ชม พูดหลายรอบจังนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกวางค่ะ
ชื่อกวางใช่ไหมครับปกติเป็นคนลพบุรีไหมฮะ
ค่ะ เป็นคนลพบุรีค่ะ
อ่าตั้งแต่เกิดเลยไหมฮะ
ใช่เกิดที่นี่ค่ะ
อ้าวอยู่ที่ไหนเนี่ย
หนูอยู่ถ้าอยู่ก็คือใกล้ๆกันเนี้ยแหละบ้านอ่ะนะ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกับที่นี่
ใกล้ๆกับผม
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เอราวัณ อยู่เอราวัณ
ใกล้ใกล้อยู่
ใกล้กันนะฮะท่านผู้ชมก็คืออ่าชื่ออะไรนะชื่อกวางใช่ไหมคือกวางนะครับเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับที่นี่ signature นี้เป็นอะไรที่แบบขายดีที่สุดเลย
ถ้าดีที่สุดก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงวันนี้ผมได้มีโอกาสมาทานแล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชม อี พี หน้า
เย็นไปหน่อย
เย็นไปหน่อยนะฮะ
ก็
ให้รู้สึกว่ามันจะมีน้ำตกด้วยนี่
มีค่ะมีเป็นน้ำตกแต่ว่าไม่ใช่เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็จะเป็น เอ่อใส่เลือดหมูอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะลองมาทานให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงก่อนนะครับ
ได้
ขอบคุณน้องกวางมากเลยนะครับครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเข้าไปคุยด้วยเดี๋ยวผมขอทานก่อนนะ
ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองทานนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับก็คุยแล้วรู้สึกโอเคมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็เจ้าของร้านอัธยาศัยดีแล้วก็พูดเก่งด้วยนะครับชื่อกวางนะครับ อ่ะ โอ้ยลืมบทไปเลยนะครับว่าผมจะพูดอะไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับในส่วนของเมนูของเขาเนี่ยก็จะร้านของเขาชื่อว่าร้านลวกเส้นนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวเมนูให้กับท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงนะครับในชามนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้รายการผมต้องเร็วๆมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรามาถ่ายตอนช่วงเย็นนะครับ ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะฮะอ่ะมาดูเมนูกันนะครับในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับราคาก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมหกสิบบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบเย็นตาโฟนะครับก๋วยเตี๋ยว น่องไก่ตุ๋นมีไก่ตุ๋นด้วยนะท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็เนื้อรวมลวกหมูรวมลวกนะครับเนี่ยครับก็ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ เมนู ข้าวจานเดียวอ๋อมีแบบเป็นข้าวด้วยนะครับข้าวหมูลวก อ่าเดี๋ยวเท้าหน้าเดี๋ยวผมจะลองมาทานดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำกับเพื่อนๆก่อนแล้วก็มาลองชิมดูนะฮะข้าวผัดหมูเนี่ยข้าวพงข้าวข้าวกะเพราหมูหมักก็มีด้วยนะที่กะเพราหมูหมักน่าน่าทานนะ ข้าวกะเพราหมูกรอบนะครับ หมูสะเต๊ะ ขนมปังหน้าหมู เกี๊ยวกรอบต้มยำ ลูกชิ้นโอ้เยอะนะฮะเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม พร้อมแล้วนะครับ ลองมาทานดูนะฮะ อืม คือถ้าพูดถึง โอ้ยเลอะ วันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวมานะครับผมใส่เสื้อสีดำนะครับ เลยรอดพ้นจากการ กระเฉาะนะครับของน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับท่านผู้ชม บอกได้คำเดียวนะครับว่าอร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมลองมาชิมดูนะฮะ
กะเพราหมูหมักกลับบ้านหนึ่งค่ะ
อ่าผมทานแล้วนะครับคุณกวางอร่อยมากๆเออผมอยากจะทราบว่าอ่าในส่วนของน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือทำไมถึงอร่อยอย่างเงี้ย
ก็เราก็คัดวัตถุดิบแล้วก็เอ่อพวกกระดูกอะไรอย่างเงี้ยคือใส่ไปไม่ยั้งเลยค่ะก็คือ
มันเป็นสูตรจากทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสูตรของคุณแม่ค่ะ
ก็คือคุณกวางเขาไม่ค่อยตอบนะครับเพราะว่าเขาจะสงวนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะถือว่าเป็นความลับนะครับ <laughs> อยากจะลองมาชิมก็ลองมาดูเนาะคุณกวางเนาะ
ได้ค่ะ
ครับแล้ว
ที่ร้านลวกเส้นค่ะ
ครับคุณกวางจะฝากอะไรกับเพื่อนๆไหมครับ
ก็อยากให้ลองมาชิมดูค่ะก็คือเพิ่งเปิดด้วยก็เลยเอ่อยัง ยังแบบว่า ตามหาลูกค้าอยู่อีกเยอะค่ะ
อืม
เพราะอยากอยากเติมโต๊ะแล้วค่ะ
อ๋อครับนี่ครับท่านผู้ชมก็ข้างหลังนะครับเออในในส่วนของหลังนี่คืออะไรฮะเนี่ยคุณกวาง
เป็นเอ่อโซนข้าวค่ะเป็นอาหารสั่งให้เขาอยู่ด้านหลังค่ะ
โซนข้าว อ๋อก็คือในส่วนของเมนูที่ที่ผมอ่านให้กับท่านผู้ชมได้ดูเมื่อกี้ก็ ของข้าวนี่คือจะอยู่ทางข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็จะจัดทั้งข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวออกมาเสิร์ฟ
อ๋อครับโอเคก็มีเพจไหม
มีเป็นเพจร้านลวกเส้นค่ะ
เพจร้านลวกเส้นพิมพ์คำว่า
ใช่ ร้านลวกเส้น
ร้านลวกเส้นก็เจอเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว คุณกวางส่งอ่าแคปเพจมาให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็อ่าไลน์แมนอะไรมีไหมฮะตอนที่นี่
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะอยากให้ลูกค้ามาที่ร้านก่อนใช่อุตส่าห์แบบว่าจัดร้านให้อย่างสวยค่ะ
ไปลองชิมเองก่อน ครับ อืม
อยากให้แบบว่ามาเห็นถึงความตั้งใจว่าเออเราตั้งใจทำร้านให้มันดูดีในแบบสไตล์ที่เราอยากทำที่นี่คิดว่าไม่น่าจะมีที่ที่เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
อืมก็ถือว่าประทับใจนะครับที่ผมเห็นหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้เข้ามาวันนี้นะครับก็เลิกงานนะครับก็เลยลองมาชิมดูแล้วเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะมาชิมเมนูอื่นเลยนะคุณกวาง
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดไปให้
ครับโอเคสำหรับในวันนี้ก็ผมกับคุณกวางนะครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาที่นี่อีกนะครับมารีวิวเป็นเมนูอื่นให้กับท่านผู้ชมได้ดูครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณกวางลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝาก Subscribe และแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็คุณกวางด้วย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ